ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างสรรค์วัดวาอารามให้รุ่งเรือง บำเพ็ญกิจสืบเนื่องกับชุมชน สงเคราะห์ผู้คนทุกชนชั้นวรรณะ อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของอาตมาภาพที่ได้เขียนบรรจงร้อยลัดตั้งแต่วันแรกที่ออกบวช จากนั้นมาเมื่อมีวิสัยทัศน์จำเป็นต้องมีพันธกิจ เพื่อให้วิสัยทัศน์ประสบความสำเร็จ พันธกิจนั้นก็คือข้อที่ 1 ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นลำดับแรก ข้อที่ 2 บอกว่าต้องเป็นผู้เลิศแห่งการให้และการแบ่งปัน ต้องเป็นเลิศด้วย และข้อที่ 3 ต้องเป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ คือต้องเสียสละอย่างต่อเนื่องและยิ่งใหญ่กว่าใครๆด้วย เมื่อมีวิสัยและพันธกิจที่ชัดเจน จึงเริ่มดำเนินการทำงานของหลวงพ่อก็ต้องมีทิศทางในการทำงานด้วย หลวงพ่อมีโครงการต่างๆถึง 9 โครงการ โครงการที่ 1 คือโครงการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข เอาเงินคนรวยมาช่วยคนจน โครงการที่ 2 คือโครงการเข้าป่าล่าบุญ ก็คือหลายคนคิดไปล่าสัตว์ หลวงพ่อขอไปล่าบุญ ซึ่งทุกคนฟังแล้วเข้าใจ โครงการที่ 3 คือโครงการพามนุษย์ขึ้นสวรรค์ นั่นหมายถึง หลวงพ่อได้มีโอกาสพาเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีไปสร้างวัดต่างๆ ก็เหมือนโครงการวัดช่วยวัดนั่นเอง โครงการที่ 4 คือโครงการ คืนคนดีสู่สังคม มีการด้วยการล้างรถยนต์ก็ดี ด้วยการทำอาหารก็ดี ด้วยการทำกิจกรรมต่างๆ ในการช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบาง ต่างๆ โครงการที่ 5 คือโครงการโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งเพื่อสังคม ก็คือมีครบทุกห้องไม่มีห้องเดียวคือห้องจ่ายเงินรักษาฟรีนั่นเอง โครงการที่ 6 คือโครงการแค่คิดก็ผิดแล้ว นั่นหมายถึงที่หลวงพ่อทำโครงการ 20 บาทต่างๆ ซึ่งก็รู้ว่าทำแล้วมันขาดทุน แต่ขาดทุนนั้นก็คือกำไรนั่นเอง โครงการที่ 7 คือโครงการอุทยานธรรมพบโชคนานาชาติ นั่นก็คือหลายๆนิกายไหนๆในพุทธศาสนานับถือพระพุทธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็เอามารวมกันหลายๆนิกายมารวมกันในวัดห้วยปลากั้ง โครงการที่ 8 คือโครงการครัวชุมชนถนนกินได้ นั่นหมายถึงก็คือเอาพื้นที่ของวัดในการปลูก พืชผักสวนครัวต่างๆ ถนนกินได้ก็คือ เอาต้นดอกแคต้นผักเฮือดที่อยู่ตามลายทางปลูกให้ชาวบ้านได้เก็บกิน โครงการที่9คือโครงการพบโชคเฮลฮับ นั่นหมายถึงช่วยเหลือด้านสุขภาพผู้ป่วยติดเตียงติดบ้านหรือผู้ป่วยที่ไร้ที่พึ่ง เราเข้าไปดูแลช่วยเหลือเยี่ยมบ้านอย่างใกล้ชิด ในระยะทางไกลที่ไหนก็ได้ที่ใครร้องขออยู่ แต่ใน ที่รอบๆวัดเราจัดให้เต็มที่ ฉะนั้นเมื่อมีวิสัยทัศน์มีพันธกิจและมีโครงการต่างๆ ซึ่งหลายคนแค่ฟังโครงการก็รู้เลยว่าการดำเนินการดำเนินอย่างไร ซึ่งหลวงพ่อก็ดำเนินการมาหลายสิบปี ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างที่วิสัยทัศน์ที่หลวงพ่อพูดมา แม้กระทั่งการเลี้ยงเด็กกำพร้าในวัด การเลี้ยงเด็กกำพร้า คนชรา คนด้อยโอกาส กลุ่มเปราะบาง กลุ่มไร้ที่พึ่ง และกลุ่มไม่มีที่ยืนทางสังคม หลวงพ่อก็เอาชีวิตเขาให้มีโอกาสทางสังคม ที่ให้เขามีที่ยืนอย่างสังคมอย่างสง่าผ่าเผย การดูแลคนชรา การดูแล ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง หรือ ที่เรียกว่า palliative care หรือชีวาภิบาล หลวงพ่อก็ดูแลทั้งพระสงฆ์ด้วย แล้วก็ดูแลทั้งคนชาวบ้านผู้อนาถาก็ได้รับการดูแลประดุจเหมือนญาติสำหรับคนในปกครองของหลวงพ่อก็ในวัดมี 1,976 คน ทั้งเด็กกำพร้า คนชรากลุ่มเปราะบาง กลุ่มด้อยโอกาสล้วนแล้วแต่เป็นคนไร้ที่พึ่งทางสังคม และคนที่มีปัญหาทางสังคม หลวงพ่อเอามาดูแลแก้ไข อย่างเด็กกำพร้าน่าจะมี 735 คน มีคนชราประมาณ 300 กว่าคน คนติดบ้านติดเตียงผู้ป่วยที่เป็นชีวาภิบาลนี่หลวงพ่อดูแลประมาณอีก 300 กว่าคน ที่เหลือก็เป็นคนที่ออกจากคุกออกจากเรือนจำ คนที่ไม่มีทางไปหรือสังคมผลักทิ้ง หรือเขามีความผิดพลาดทางสังคม ก็รวมกันเป็น 1,976 คนที่หลวงพ่อมาดูแลในวัด ซึ่งปัจจุบันเขาก็อยู่กันอย่างมีความสุข แล้วก็หลายๆคนที่หลวงพ่อคืนคนดีสู่สังคม พอเขาทำงานแล้วมีเงินแล้วได้สติสัมปชัญญะกลับไปแล้ว เขาก็ไปประกอบอาชีพสุจริตในสังคม หรือ ไปทำงานเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานของบริษัทหรือห้างร้านต่อไปที่เจตนารมณ์หลวงพ่อให้เป็นอย่างนั้น มันก็เป็นจริงๆด้วย ที่หนึ่งอย่างที่หลวงพ่อทำก็บอกว่าหลวงพ่อมีโอกาสได้ รับใช้พระพุทธศาสนา รับใช้พระพุทธศาสนาแล้วไซหลวงพ่อก็รับใช้ชาติด้วยการดูแลคนในชาติ ฉะนั้นทั้งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่3สถาบัน ที่หลวงพ่อเทิดทูนแล้วก็ให้การทำงานถวายให้กับประเทศชาติด้วยเอาชีวิตเป็นเดิมพันนั่นเอง ก็มีคนได้ถามเข้ามาเยอะเลยว่าแล้วหลวงพ่อเอาเงินเอาปัจจัยที่ไหนมาบริหารจัดการในวัด ในโอกาสนี้หลวงพ่อต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจกับทุกๆคนที่ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อมา ซึ่งหลวงพ่อเชื่อว่าโครงการของหลวงพ่อไปโดนใจเขาทำให้เขามีแนวคิดเดียวกันกับหลวงพ่อในการช่วยเหลือ คนด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางกลุ่มด้อยเขามีแนวคิดหรืออุดมการณ์เดียวกับหลวงพ่อ เขาไม่ได้มีเวลาทำไม่มีโอกาสได้ทำเขาก็เลยเอาสตังค์เอาปัจจัยมาให้หลวงพ่อไปดำเนินการ ซึ่งอนุโมทนาบุญขอบคุณขอบใจ ทั้งเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดี และ คนที่หยิบยื่นให้กับหลวงพ่ออย่างหลวงพ่อก็มีมติว่า ทำบุญแสนแล้วขึ้นสวรรค์แล้ว20ตกนรกเหรอหลวงพ่อบอกว่าทั้ง100,000และ20 บาทนั้นมันมีค่าเท่ากัน เพราะเขาเสียสละมาด้วยใจฉะนั้นสิ่งนี้หลวงพ่อทำด้วยใจหลวงพ่อไม่ได้ทำธุรกิจ ฉะนั้นสิ่งที่หลวงพ่อทำลงไปมันจะสำเร็จได้โดยง่ายพลันเพราะพลังของมวลชนของคนไทยรักชาติไทยทุกคนนั่นเอง